สวัสดีค่ะลี in Norway ค่ะ กลับมาเจอกับเพื่อนๆอีกแล้วหลังจากที่หายไปอาทิตย์กว่าๆคิดถึงเพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่คิดถึงลีไม่เป็นไรลีกลับมานะ ไม่ต้องตามคำเรียกร้องค่ะ กลับมาเองค่ะ คิดถึง ฉันจึงมาหา พร้อมไหมคะลีหายไป1อาทิตย์กว่าๆค่ะ เหนื่อยมากเหนื่อยเพราะอะไร เดี๋ยวรีจะมาเล่าว่าเหนื่อยเพราะอะไรค่ะ ที่รีบ่นว่าเหนื่อยเนี่ยก็คือช่วงซัมเมอร์เนี่ย ที่ทำงานของรีนะมันพนักงานประจำเนี่ยเขาจะหยุดช่วงซัมเมอร์คือหยุดยาว แล้วช่วงเนี้ยมันก็จะรับพนักงานพาร์ทไทม์ก็คือเด็กวัยรุ่นเนาะวัยรุ่นของ <coughs> นอร์เวย์อะหลังจากที่โรงเรียนปิดเทอมเนี่ยเขาก็จะมาหางานทำทำงานพิเศษว่างั้นเถอะเนาะแล้วคราวเนี้ยมันก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ค่ะ คลิปนี้ที่ลีจะมานินทานะคะ นินทาวัยรุ่นของที่นี่นะ อยู่ประเทศเขาแล้วก็นินทาคนของเขานี่ไม่ดีนะคะ เรื่องนินทานี่เรื่องไม่ดีนะ แต่ก็นิดหน่อยขอนิดนึงเนาะมันเหนื่อยอ่ะ มันเหนื่อยจริงๆอ่ะ เหนื่อยใจเหนื่อยเหนื่อยปากเหนื่อยแบบเหนื่อยอ่ะเข้าใจไหมเออ ยกตัวอย่างแบบสั้นๆ ง่ายๆเลยนะคะวัยการทำงานของวัยรุ่นที่นี่นะลียกตัวอย่างมาสั้นๆ แค่ 3 ข้อพอเนาะจริงๆแล้วมันมียาวมากเลียวแค่ 3 ข้อพอ 3 ข้อนี้ก็จุกแล้วว่าเนาะเอาเป็นข้อแรกแล้วกันเนาะเฉื่อยชาเชื่องช้าค่ะ เฉื่อยชาเชื่องช้าในข้อนี้ก็คือ ให้งานอะไรเขาทำนี่ก็คือเหนื่อยไปกับเขาเลยเหนื่อยไปกับมันเลยค่ะเหนื่อยลีใช้คำว่ามันเลยนะเหนื่อยไปกับมันเลยค่ะ คือคนพวกนี้มันทำไปทำงานไปคุยไปเล่นไปหยอกล้อกันไป สนุกสนาน คือเหนื่อยไปกับมันเลยค่ะ แล้วคนพวกนี้เราไปเร่งรัดเขาไม่ได้ ไปมากเรื่องกับเขาไม่ได้ คือเขาทำงานแบบรวดเร็วเหมือนคนบ้านเราไม่ได้ เขาก็จะทำไปแบบเนิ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 บเมื่อไหร่ที่เราไปมากเรื่องกับเขาไปจ้ำจี้จ้ำไชพรุ่งนี้ค่ะ โทรมาเลยป่วย ไม่มาทำงาน นี่ค่ะ คือเฉื่อยชาเชื่องช้า ข้อที่2ไม่รู้หน้าที่ไม่ยอมรับรู้อะไรเลย วันๆเนี่ยพอมาถึงที่ทำงานเนาะมันก็จะมานั่งมือถือเลย เขาจะมีงานที่ลีทำอ่ะ มันจะต้องมาถึงที่ทำงานปุ๊บ จะต้องนั่ง อ่านรายงานจาก เขาเรียกว่าอะไรล่ะกะ ก่อนหน้าเรา ก็คือเขาจะเขียนรายงานเกี่ยวกับผู้ป่วย มันมาถึงมันก็มานั่งเล่นมือถือค่ะ มันไม่ได้มานั่ง ดูรายงานอ่านรายงานนะว่ามันจะเป็นยังไงผู้ป่วยคนนั้นเป็นอะไรยังไง วันนี้ต้องทำอะไรกับผู้ป่วย มันนั่งเล่นมือถือค่ะ ทั้งๆที่มือถือเนี่ย ไม่ให้ใช้นะคะช่วงทำงานก็คือมือถือเอาติดตัวไม่ได้ จะต้องเอาเก็บไว้ในกระเป๋าเนาะ นั่นแหละค่ะมันก็ไม่รับรู้อะไรเลย ไม่รู้หน้าที่ไม่รู้อะไรเลยนะ 3ค่ะ ความจำสั้น คนพวกนี้ความจำสั้นนะ ถ้าคุณจะสั่งงาน เด็กพวกนี้ สั่งทีละอย่างค่ะ ถ้าคุณสั่งไปหลายๆอย่างเนี่ยมันทำให้อย่างเดียวอย่างแรก ถ้ามีงานให้มันทำ5อย่างเนี่ย เราต้องสั่งมัน5ครั้งนะ ถ้าสั่งแต่ครั้งละ1อย่างแค่นั้น ถ้าสั่งหลายอย่างคือที่บอกมันไม่ทำมันทำได้อย่างเดียว ความจำเสื่อมหรือความจำสั้นหรือไม่อยากจำหรืออะไรก็ไม่รู้นะ แล้วพอเราสั่งไปมากๆเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าลีมีความรู้สึกเหมือนเราเป็นแม่ เป็นยายเลยอะยายแก่เลยอะขี้บ่นสั่งมัน มันก็ทำหูทวนลมอะเข้าขวาออกซ้ายเข้าซ้ายออกขวาเนี่ย เนาะเราก็เลย กูเป็นอะไรวะเนี่ย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยลีไม่ได้พูดส่วนรวมนะลีพูด เป็นบุคคลไปเนาะแต่ละคนนี่ก็คือ อาจจะมีความแตกต่างกันแต่โดยรวมแล้วเนี่ย เปอร์เซ็นต์นะจากพนักงานที่เข้ามาทำงานพาร์ทไทม์เป็นเด็กวัยรุ่นจาก10คนยกตัวอย่าง10คนที่ทำงานลีอ่ะ สักประมาณ3คนอาที่เข้าข่าย ขยันเข้าข่ายแบบผ่านกฎของเรานะแต่ไอ้7คนนี้ก็คือไม่ได้เรื่องอ่ะไม่ได้เรื่องเลยได้นิดหน่อยแต่รวมๆแล้ว ไม่เอาอ่ะคือไม่เอาดีกว่าเนาะหรือเราเป็นคนไทยน่ะคนไทยเราจะตั้งก็คือคนไทยเราขยันเนาะพูดเถอะคนไทยเราขยันเราอาจจะตั้งมาตรฐานไว้สูงเกิน คนนอร์เวย์เขาก็อาจจะคิดว่าขยันในระดับเขาก็ถือว่าขยันแล้วแต่ขยันในระดับของพวกเขาอ่ะก็คือต่ำสุดของเราแล้วอ่ะใช่ไหมเพื่อนๆที่อยู่นอร์เวย์อ่ะใครรู้ก็คงจะรู้เนาะเพื่อนๆที่อยู่นอร์เวย์ก็คงจะรู้เนาะว่าวัยรุ่นนอร์เวย์อ่ะส่วนใหญ่นะจะเป็นอย่างเงี้ย สรุปแล้วก็คือขี้เกียจรวมๆ3ข้อนี้ก็คือ ขี้เกียจ ใช่ไหมขี้เกียจ แต่จริงๆแล้วเด็กลีก็ไม่ได้โทษเด็กวัยรุ่นพวกนี้นะ มันเป็นเพราะว่าสังคม สังคมวัฒนธรรมก็เป็นอย่างนี้เองก็คือคนที่นี่เขาจะให้ความคิดเห็นก็คือให้เด็กได้ตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วก็รับผิดชอบแล้วก็ อะไรล่ะเราบังคับเด็กไม่ได้ที่นี่เนาะแต่ตบตีไม่ได้บังคับไม่ได้สอนเขาได้แค่นั้นเองเนาะมันก็เลยทำให้เด็กพวกนี้ เขาจะเรียกว่าอะไรล่ะ ขี้เกียจเนาะขี้เกียจไหมอะเออ ใครรู้บอกบอกด้วยขี้เกียจแหละรีว่าขี้เกียจเลยแหละ แล้วอย่างหนึ่งก็คือ เด็กที่นี่คิดว่า เออ กูไม่ทำกูก็ไม่อดตาย พอได้เงินหลวงนะ เงินหลวงมาจากไหนล่ะ ก็มาจากพวกฉันนี่แหละค่ะที่เสียภาษีนะ ก็เนี่ยค่ะ นินทาแบบนินทาเนาะการนินทาเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ เพื่อนๆพี่น้องๆ เด็ก ๆ อย่าเอาเยี่ยงอย่างนะ การนินทาเป็นสิ่งไม่ดี แต่ว่าลีว่าลีไม่ได้นินทานะลีแค่ระบายแค่นั้นเองระบายอ่ะมันเหนื่อยค่ะเหนื่อย ช่วงเดือนนี้คือปีนี้ลีทำงานทั้งซัมเมอร์ปกติลีจะไม่ทำงานช่วงซัมเมอร์เนาะจะอยู่3-4อาทิตย์ลีก็จะไม่ค่อยได้ทำงานกับพวกวัยรุ่นพวกนี้สักเท่าไหร่ พวกพาร์ทไทม์อ่ะแต่ปีนี้อ่ะลีทำงานซัมเมอร์ตลอดเลยก็เลยได้สัมผัสเออได้ยินมาจากเพื่อนร่วมงานเออซัมเมอร์ทีไรตูเหนื่อยทุกทีเลยอะไรเงี้ยเหนื่อยทุกปีเออปีนี้ลีมาเจอด้วยตัวเองเหนื่อยจริงๆแฮะเหนื่อยมากเหนื่อยเหนื่อยงานไม่เท่าไหร่นะแต่เหนื่อยกับคนเนี่ยปากเปียกปากแฉะนี่มันเออเออเนาะก็วันนี้มีเรื่องแค่นี้แหละค่ะมาระบายให้เพื่อนๆ รับฟังเนาะทนฟังไป ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรมาดูเนาะอาทิตย์หน้าก็หยุดอีกประมาณวันสองวันก็จะมาดูเนาะว่าลีจะ <coughs> ทำคลิปอะไรติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของลีด้วย แล้วก็เพื่อนเก่าเดี๋ยวลีกลับไปหาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เพื่อนใหม่กดติดตามอย่าลืมนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่รับฟังลีบ่นอีกแล้วเนาะไปแล้วค่ะ